เปิดประวัติจีรนันท์ เศวตนันทน์รองอันดับสองมิสยูนิเวิร์สคนแรกของไทย ชวนรู้จักจีรนันท์ เศวตนันทน์รองนางงามอันดับสองคนแรกของไทยจากเวทีมิสยูนิเวิร์สปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สาวงามผู้เพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญาและการศึกษา ควันหลงจากการประกวดสาวงามระดับโลกในเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสาม Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่แฟนๆ นางงามทั่วไทยต่างลุ้นเอาใจเชียร์ แอนโทเนียโพซิลสาวงามจากนครราชสีมา ซึ่งเธอก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ จนสามารถทะลุเข้ารอบสามคนสุดท้ายในรอบ สามสิบห้า ปี และคว้ารางวัลรองอันดับหนึ่งมาฝากชาวไทยได้ นอกจากแอนโทเนียสาวงามไทยอีกท่านคือจีรนันท์ เศวตนันทน์เคยเข้ารอบสามคนสุดท้าย และคว้ารองอันดับสองบนเวทีมิสยูนิเวิร์สมาได้ถือเป็นสาวไทยคนแรกที่ได้รางวัลรองนางงามจักรวาล โดยแอนโทเนียถือเป็นสาวไทยคนที่สองหลายท่านที่เริ่มเข้าวงการนางงามอาจจะไม่คุ้นเคยชื่อของเธอวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักสาวงามท่านนี้กัน ประวัติจีรนันท์ เศวตนันทน์รองอันดับสองนางงามจักรวาล จีรนันท์ เศวตนันทน์ชื่อเล่นเล็ก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พอศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นบุตรสาวของพลตำรวจตรีจรุง เศวตนันทน์และนางอร่ามศรีเศวตนันทน์เนื่องจากบิดาของเธอรับราชการตำรวจ ครอบครัวจึงต้องโยกย้ายตามบิดาที่ไปประจำการตามจังหวัดต่างๆก่อนที่จะมาประจำการที่สุราษฎร์ธานี แม้จีรนันท์จะเกิดในพื้นที่ทางภาคใต้แต่เธอได้ศึกษาในโรงเรียนที่กรุงเทพมหานคร โดยศึกษาระดับอนุบาลจากโรงเรียนอนุบาลสวนเด็ก และเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ และจบประกาศนียบัตรชั้นสูงจากโรงเรียนกรุงเทพการบัญชี ก่อนจะไปศึกษาต่อด้านภาษาและเปียโนที่ประเทศอังกฤษ ในปี สองพันห้าร้อยห้า จีรนันท์เคยเป็นครูสอนภาษาไทยให้กับหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์พระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ขณะที่กำลังศึกษาอยู่ณประเทศอังกฤษ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยแปด วงการนางงามเริ่มมีอิทธิพลต่อคนในสังคม เนื่องจากอาภัสราหงสกุลนางสาวไทยปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ด สามารถคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลในเวทีมิสยูนิเวิร์สปี สองพันห้าร้อยแปด มาครองได้เป็นครั้งแรกของประเทศไทย ทำให้การประกวดนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยแปด ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก การประกวดนางสาวไทยในยุคนั้นไม่ได้แตกต่างจากเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์มากนัก แต่การจะหาสาวงามที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เป็นเรื่องยาก แต่กระนั้นจีรนันท์ก็ถูกทาบทามให้ไปประกวด เนื่องจากบิดาของเธอเป็นเพื่อนสนิทกับนายรองสนิทโชติกเสถียรนั่นเอง ด้วยเหตุนี้จีรนันท์จึงเริ่มเข้าสู่วงการนางงาม โดยการประกวดนางสาวไทยในนามราชตรินนามัยสมาคม และได้รับการฝึกฝนจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จีรนันท์ได้ครองมงกุฎนางสาวไทย ปี สองพันห้าร้อยแปด เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมถือเป็นนางสาวไทยคนที่ สิบห้า ของประเทศไทยหลังจากนั้นจีรนันท์ได้ไปประกวดเวที Miss Universe หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในปี สองพันห้าร้อยเก้า ที่ไมอามี่บีช รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนประกวดจีรนันท์ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และได้รับพระราชทานคำแนะนำถึงวิธีการเดิน การนั่งการถอนสายบัว และคำแนะนำทรงผมแบบแสกกลางเกล้าทุยสูงไปข้างหลังเพื่อให้แตกต่างจากทรงผมของอาภัสรา หงสกุลที่ใช้ในการประกวดเมื่อปีก่อนด้วย จีรนันท์เป็นสาวไทยคนที่สี่ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยต่อจากอมราอัศวนนท์รองนางสาวไทยปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ตัวแทนคนแรกของไทยที่เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ตามด้วยสดใสวานิชวัฒนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และอาภัสราหงสกุลนางงามจักรวาลคนที่ สิบสี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ในการประกวดมิสยูนิเวิร์สจีรนันท์สามารถคว้าตำแหน่งรองอันดับสองไปครองได้สำเร็จ ส่วนผู้ครองตำแหน่งนางงามจักรวาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก คือมาการเรตาอาวิดสันสาวงามจากสวีเดนและรองอันดับหนึ่งเป็นสาวงามจากประเทศฟินแลนด์สำหรับชีวิตส่วนตัวทั่วไปจีรนันท์ได้สมรสกับพลเรือเอกอำนวยบุญรอดในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มีบุตรชายหนึ่งคนคือ สุวีระบุญรอด นอกจากนี้เธอยังมีหลานสาวที่เป็นนางสาวไทย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คือจิรประภาเศวตนันท์อีกด้วย